โอ้โห มีข่าวออกมาและเป็นข่าวที่ช็อกคนในวงการก่อสร้างและอสังหามากก็คือข่าวของแอชตันอโศกศาลปกครองสูงสุดอันนี้เป็น ศาลสุดท้ายแล้วนะ เพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้าง โอ้โหลุงช่างเคยทำคลิปเรื่องนี้ตอนที่ศาลปกครองชั้นต้นใช่ไหมให้เพิกถอน ตอนนั้นน่ะก็อธิบายไปแล้วว่าที่มาที่ไปเป็นไงแล้วก็ยังคาดเดาว่าศาลปกครองสูงสุดน่าจะไม่เพิกถอน โอ้นี่เพิกถอนมาดูครับมาเลื่อนมาดูสิ สาระมันอยู่ตรงนี้นี่ สาระเลยนะเอาอันนี้นะเท้าความให้แอชตันอโศกเป็นคอนโดหรูนะครับอยู่ตรงอโศกนะครับที่ดินเขาเดิมไม่ติดถนนนะครับถูกเวนคืนแล้วไม่ติดถนนสร้างตึกสูงไม่ได้สร้างคอนโดไม่ได้เขาก็เลยไปทำการ ตกลงกับรฟม.นะครับ รถไฟฟ้านะครับขอเช่าที่ดินเป็นทางเข้าออกนะกว้างสิบสามเมตรกฎหมายบอกต้องกว้างสิบสองเมตรเขาก็เช่าสิบสามเมตรโดยแลกกับการสร้างตึกให้รฟม.ร้อยล้านนะที่จอดรถรฟม.ร้อยล้านอันนี้ทำถูกต้องนะเขาทำถูกต้องนะก็เช่ามาได้ทำสัญญาเช่ามาได้เขาก็เอาไอ้ที่ดินตรงที่เป็นทางเข้าร่วมกับที่ดินเขาไปยื่นขออนุญาตกทมกทมก็ออกใบอนุญาตให้เรียบร้อยก่อสร้างเรียบร้อยก่อสร้างจนได้ใบรับรองอาคารไปโอนกรรมสิทธิ์ได้เรียบร้อย นะครับจริงๆเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นน่ะคุณศรีสุวรรณจรรยากับชาวบ้านอีกสิบหกคนที่อยู่แถวนั้นไปร้องนะครับไปร้องต่อศาลปกครองนะครับเรื่องว่าเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เรื่องที่ว่าไปบังแดดบังลมอะไรด้วยเยอะแยะไปหมดเลยเป็นอันว่ามีคนไปร้อง ศาลปกครองสร้างเสร็จปุ๊บสร้างเสร็จก่อนนะศาลปกครอง ชั้นต้นถึงตัดสินตัดสินเพิกถอนตอนนั้นช็อกไปรอบแรกแล้ว เขาก็อุทธรณ์มาศาลปกครองสูงสุด โอ้โหมันลุ้นกันน่าดูเลยนะครับเพราะงานนี้งานระดับหมื่นละหมื่นล้านมีคนมาลงทุนด้วยญี่ปุ่นมาลงทุนด้วยปรากฏว่าคำตัดสินออกมาแล้วครับเพิกถอนครับเพิกถอนใบอนุญาตย้อนหลัง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การโอนกรรมสิทธิ์เป็นโมโมฆียะทั้งหมด ตึกนี้เหมือนไม่มีตัวตน ไม่มีมูลค่าในทางนิติกรรมเพราะไม่มีใบอนุญาต ไม่มีใบอนุญาต มันช็อกช็อกระดับระดับประเทศเลยนะครับเรื่องนี้สิ่งที่เกิดขึ้นที่ศาลบอกนะครับอันนี้ค่อนข้างจะคลาสสิกมากศาลบอกว่าอย่างนี้ครับ การที่รฟม.เอาที่ดินมาให้เช่า ไม่แปลก อ่าไปทางเข้าออกไม่แปลกแต่ศาลบอกว่าการที่อนันดาเอาที่เอาเอาสัญญาเช่าที่ดินของการรถไฟไปแนบกับการยื่นขอใบอนุญาตก่อสร้าง ในลักษณะก่อสร้างอาคารสูงโดยอ้างว่ามีทางเข้าออกเรียบร้อยแล้วพูดง่ายๆเอาตรงเนี้ยไปร่วมกับเอกสารเพื่อขอใบอนุญาตก่อสร้างตั้งแต่ต้นเนี่ยผิดทำไม่ได้พอทำไม่ได้เท่ากับว่าไอ้ทางเข้าออกอะอยากจะเข้าออกก็เข้าออกไป แต่ตึกเนี้ยสร้างไม่ได้ตามกฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมอาคารเพราะถือว่าไม่มีทางเข้าออกที่กว้างสิบสองเมตรจนถึงทางสาธารณะ เพิกถอนครับ เพิกถอนคำถามคือหลังจากนี้ทำไงยังไม่มีใครตอบได้ การเพิกถอนใบอนุญาตนะครับเคยทำมาเยอะแล้วนะครับที่ซอยร่วมฤดีก็ตั้งหลายตึกแต่ตึกอื่นๆที่เคยออกเคยเพิกถอนมาเนี่ยเป็นอพาร์ตเมนต์มั่งเป็นโรงแรมมั่งก็คือตึกยังอยู่แต่ทำกิจกรรมไม่ได้ถอด พูดง่ายๆเจ้าของเป็นคนเดียวอะ นึกออกไหมก็คือแบบทำทำกิจการไม่ได้หรือทำก็ต้องทำเถื่อนไปนะอยู่เถื่อนเช่าเถื่อนไป แต่อันนี้มันต่างกันครับเพราะโอนกรรมสิทธิ์ไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคนเป็นพันพันยูนิตได้กรรมสิทธิ์เจ้าของห้องไปเรียบร้อยแล้วเท่ากับกระทบคนเป็นพันพันคน ซึ่งแน่นอนครับคนที่กู้แบงก์อยู่ตอนนี้แบงก์ต้องเรียกคืน เพราะสินห้องชุดนั้นมันไม่มีราคาแล้วคุณกู้ไปสิบล้านแบงก์ก็บอกว่าเอาหนี้มาคืนสิบล้านหรือไม่ก็เอาหลักทรัพย์ใหม่มาสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปและจะเกิดการฟ้องร้องกันเป็นทอดๆเจ้าของกรรมสิทธิ์ต้องฟ้องเรียกเงินคืนจากอนันดาอนันดาก็อาจจะฟ้องกทมไม่อาจละคงต้องฟ้องกทมเพราะว่าเขาถือว่าเขาทำถูกต้องได้ใบอนุญาตแล้วแล้วมาเพิกถอนทำให้เกิดความเสียหายกทมก็ต้องถูกฟ้องก็คงจะฟ้องกันหลายทอด นะครับอันนี้จะเป็นมหากาพย์ที่ที่ใหญ่มากแล้วไม่มีทางออกอีกแล้วเพราะว่าเป็นศาลสุดท้ายแล้ว นะครับอย่าถามว่าทำยังไง ใหญ่เกินกว่าที่ลุงช่างจะตอบเรารอดูกันแล้วกันแต่มันจะเกิดผลกระทบต่อนักลงทุนอีกเยอะเรื่องนี้จะมีเอฟเฟกต์ไม่ใช่แค่อนันดาจะเอฟเฟกต์ต่อการลงทุนอีกเยอะเลยนะครับเราไว้ติดตามดูกัน